ครับก็ทริปนี้นะครับกับผมก็จะมีเรื่องนะเล่า อีกเช่นเคยนะครับ ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็บอกแล้ว108สาระนะครับ ก็นึกอะไรได้นะครับ ก็ เอามาเล่าก็แล้วกันนะครับ เอามาเล่าเอามาฝากนะครับ ก็จะเริ่มต้นเลยนะครับ ในยุคที่ช่วงผมเป็นทหารช่วง แรกๆก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง หลังจากที่สมรภูมิภูหินร่องกล้าภูทับเบิกนะครับ ยังระอุอยู่นะครับ ก็ในเหตุการณ์นั้นนะฮะก็ ทางการนะครับได้เปิดรับสมัครนะครับทหารพรานนะครับ ผมก็ไปทดสอบไปทดลองนะครับ ปรากฏว่า ได้นะครับ เข้า เป็นทหารพรานนะครับ คือสอบไม่ผ่านแต่ผมได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัตินะครับของผมเป็นจุดที่ทางการเขาต้องการอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับของ อำเภอหล่มเก่านะครับ ในหมู่บ้านที่อยู่ในเขต แทรกแซงของพรรคคอมมิวนิสต์ ภูหินร่องกล้าหรือภูทับเบิกนี่แหละครับนะอยู่ในเขตแทรกแซงคือทางการต้องการ นะครับ คนในพื้นที่เหล่านี้นะครับเข้าไปเป็นทหารพรานนะครับ เพื่อ จะให้กลับเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับ คือเป้าหมายก็คือใช้คนในพื้นที่นะครับ มาเป็นนักรบแล้วก็เอามารบในเขตพื้นที่ของตัวเองนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะได้ผลนะครับมีมากนะครับ เพราะว่าคนในพื้นที่นะครับก็หนึ่ง รู้สมรภูมิ รู้ตื้นลึกหนาบางของชุมชนตัวเอง นะครับ สามารถหาข่าวได้ดี นะครับ แล้วก็รู้สภาพพื้นที่ในป่าเขา นะครับ แล้วก็ขวัญกำลังใจ ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับ ดังนั้นว่าทางการก็ มีเป้าหมายนะครับใช้คนในพื้นที่เป็นกำลังรบนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ไปฝึกที่ค่ายสฤษดิ์เสนา นะครับกับเพื่อนๆนะครับ จบที่ค่ายสฤษดิ์เสนา นะครับ แล้วก็ถูกส่งเข้ามา ประจำที่กองร้อย 3405 หรือกองร้อยที่ 355 ในยุคนั้นนะครับ ในช่วงปี 2524 25 นะครับ ซึ่งกองร้อยเข้ามาจัดตั้ง นะครับ ก็มีฐานปฏิบัติการกองร้อยอยู่ที่บ้านเหมืองแบ่ง ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่านะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้น ทางลัดขึ้นมาที่ภูทับเบิกนะครับนะขึ้นมาตรงนั้นแหละนะครับฐานปฏิบัติการผมอยู่ที่บ้านเหมืองแบ่งนะครับ พอถึงในช่วงปี 2525 นะครับ นะก็ พรรคคอมมิวนิสต์ที่ภูหินร่องกล้าหรือภูทับเบิกนะในเขตงานของรอยต่อ3จังหวัดของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับก็จะ ได้ปฏิบัติตามนโยบายของทางรัฐบาลก็คือนโยบายที่ 66/2523 หรือว่าคำสั่งที่ 66/2523 นะครับที่ให้ใช้การเมืองนำการทหารแล้วก็ ให้ผู้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมอบตัวได้โดยไม่มีความผิดนะครับ ก็พรรคคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับแล้วก็ส่งมวลชนของตัวเองนะเข้ามารายงานตัวต่อฝ่ายรัฐบาลนะครับคือเข้ามอบตัวว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ จากนั้นนะครับในการปฏิบัติงานของกองร้อยทหารพรานของผมนะครับที่ บ้านเหมืองแบ่ง10355นะครับ ก็แต่ละวันนะครับก็มีการลาดตระเวนรอบฐานนะครับ2 กิโล 3 กิโล ครับโดยไม่ให้ขึ้นมาถึงยอดเขานะครับก็มีคำสั่งไว้นะครับห้าม ออกมาไกลนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เข้ามาปะทะกันอะไรต่างๆนะครับอยู่ใน คำสั่งใช้การเมืองนำการทหารอยู่นะครับ แต่ทีนี้นะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมเองนะครับเป็นพนักงานวิทยุประจำกองร้อย พนักงานวิทยุ ในยุคนั้นนะครับก็คือเป้ PRC 71 77นะครับนะมิก25หรือ PRC 77นะครับเป้ติดหลังนะครับ นะแล้วก็ เวลาลาดตระเวนนะครับถ้าอยู่กองร้อยครับก็ขึ้นเสาแสวงเครื่องนะครับ คือผมเองก็สามารถทำเสาแสวงเครื่องของวิทยุได้นะครับ ครับถ้าอยู่ที่กองร้อยไม่ได้ออกลาดตระเวนนะครับก็จะเป็นพนักงานวิทยุประจำกองร้อยนะครับส่งข่าวรับข่าว นะครับบางช่วงก็สแตนบายตลอด24ชั่วโมงบางช่วงก็ขึ้นทุกต้นชั่วโมงนะครับแล้วก็ปิดไว้ นะฮะก็ตามที่จะมีคำสั่งนัดแนะกันนะกับ หน่วยแม่นะครับที่พตท33อำเภอหล่มสักนะครับ ดังนั้นก็มีการส่งรายงานประจำวันทุกวันนะครับในช่วง 9 โมงเช้านะครับ ก็เขียนรายงานนะครับรายงานของหน่วยทหารในยุคนั้นครับก็จะมี ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับข้อ 2 การข่าวว่ามีอะไรบ้างอะไรต่างๆแต่ข้อ 3 นะครับเป็นยุทธการนะครับข้อ 3 ยุทธการ ออกดำเนินการแบบไหนนะครับยุทธคำว่ายุทธการก็คือออกรบนะครับหรือว่ามีกำลังรบไหมอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับเรียกว่าข้อ 3 พอถึงข้อ 3 ผมก็เขียนว่า ออกซุ่มโจมตี บริเวณพิกัด Cubic Uniform เท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็ส่งนะครับก็คือผมก่อนส่งก็ให้ผบ.ร้อยก่อนนะครับเป็นผู้อ่าน เซ็นอนุมัติในการส่งนะครับบอกว่าผ่านโอเคส่งตามนี้ประมาณนี้ ผมก็เสนอที่โต๊ะทำงานของผบ.ร้อยนะครับที่บก.ร้อย ก็โอเคเอางั้น ผมก็ส่งนะครับทีนี้ทางพตท.33นะครับได้ ดูข่าวแล้วนะครับ เป็นข้อ3เนี่ยออกซุ่มโจมตีนะครับ ก็เลยคงจะคิดว่าเอ๊ะ ระยะนี้อยู่ในคำสั่งที่ 66/2523 หรือใช้การเมืองนำการทหารให้เขามอบตัวคือทำไมต้องไปซุ่มโจมตีด้วยอะไรประมาณเนี้ย ผลสุดท้ายบอกว่าพวกคุณไม่น่าไปซุ่มโจมตีนะเอางั้นถ้างั้นคุณย้ายเลยนะครับ ผลสุดท้ายนะครับคำสั่งย้ายฐานเลย ย้ายทั้งฐานนะครับ นะกอกไม้ที่ทำเป็น ห้องนอนนะฮะเป็นที่บก.ร้อยอะไรต่างๆก็แบกกันไปขึ้นรถที่10 ล้อรถ GMC นะครับที่จอดรออยู่ เหนือหมู่บ้านตรงท้ายฐานนะครับนะก็ขนกันทั้งของสัมภาระตัวเองนะครับ ก็ถูกย้ายทั้งฐานเลย นะฮะก็การย้ายก็เพื่อเปิดทางให้กับ ชาวม้งหรือนิสิตนักศึกษาที่อยู่บนภูหินร่องกล้าภูทับเบิกเนี่ยเข้ามารายงานตัวหรือเข้ามามอบตัวได้สะดวกนะครับก็จึงมีการถอนกำลัง ออก ให้มากที่สุดเหลือไว้เพียงส่วนน้อยประมาณนี้กำลังของทหารนะครับ ก็เลยถูกย้ายไปไว้ที่ นู่นครับตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักก็คือบ้านห้วยละหง ตำบลปากช่องนะครับเส้นทางไปชุมแพนะครับถนนสายชุมแพหล่มสักนะครับ ขึ้นไปทางฝั่งโน้นเลยติดกับเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ดังนั้นก็ถูกย้ายไปประจำที่นู่นนะครับ วันแรกเลยนะครับที่เข้าไปเราก็ได้มีทำเลการตั้งฐาน ไว้บนเหนือหมู่บ้านนะครับ ซึ่งบริเวณฐานที่ตั้งเรานะครับ ก็ไม่ได้เป็นเนินสูงเท่าไหร่เพราะว่า ในละแวกนั้นนะครับก็ไม่มีเนินอื่นที่จะมาสูงกว่ามาข่ม ที่อยู่ของเราได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเรายังได้เปรียบอยู่นะครับก็จึงตั้งฐานกันบริเวณนั้นเลยนะครับ ในช่วงในการปฏิบัติงานของเรานะครับอยู่ที่ บ้านห้วยละหงอำเภอหล่มสักเนี่ยนะครับ เราก็มีการลาดตระเวนขัดขวางนะครับ ขัดขวางกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์จากเขตชัยภูมิขึ้นไปสู่ภูหลวงนะครับ แล้วก็มีการลาดตระเวน ตามเส้นทาง หมายเลข 12 พิ ชุมแพหล่มสักนะครับ ในพื้นที่เขตอุทยานน้ำหนาวนั่นแหละครับนะเส้นทางหมายเลข 12 เราก็ลาดตระเวนกันอยู่ลักษณะนั้นเลยนะครับ ทีนี้ ก็มีข่าวจากทางแหล่งข่าวของพตท.33 นะครับพยายามส่งข่าวไปเรื่อยๆนะครับส่งข่าวให้กับ ทางฐานปฏิบัติการเราได้รับทราบกันผมเป็นพนักงานวิทยุส่วนมากผมจะรู้ก่อนนะครับแต่การรู้เราก็จะไม่ไปพูด ให้กับเพื่อนๆได้ฟังก่อนเราจะรีบนำเสนอนะครับกับผบ.ร้อยหรือ รองผบ.ร้อยก่อนนะครับตามระเบียบการนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบจะ1ปีนะครับที่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ นะในเราขึ้นปฏิบัติงานที่ ฐานปฏิบัติงานแห่งนี้นะครับ ก็ ช่วงกลางคืน ตามให้ข้อสังเกตของผมนะครับ ประมาณ 2:00 นหรือหลังเที่ยงคืนไปนะครับจะมีเสียงหมาจาก ในหมู่บ้านเนี่ยเห่า ส่งทอดกันเป็นระยะระยะนะครับคล้ายกับว่ามีคนเดิน แล้วก็หมาเห่ากันเป็นทอดๆไปเลย จะเป็นลักษณะนี้อยู่ตลอดเวลานะครับประกอบกับมีข่าวทางพตท.33 เขาให้ทางฐานเราระมัดระวังตัว นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีการวางแผนจะเข้าตีฐานให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผบ.ร้อยนะครับก็ได้รับทราบ ก็ได้มาบอกกับ ผมตอนที่ผมเสนอแฟ้มข่าวให้ผบ.ร้อยได้ดูนะครับได้อ่าน เงยหน้าขึ้นมาหาผม แกก็เรียกผมไอ้เสือ มึงจำไว้เลย เราอยู่ได้เขาอยู่ไม่ได้ เขาอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้ ไหนๆมาแล้ว สู้อย่างเดียว กูจะพาสู้เองผบ.ร้อยพูดกับผมแบบนั้นนะครับผมก็โอเคครับ รับทราบครับผบ.ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับอยู่มาคืนนึงนะครับ ช่วง คืนนั้นนะผมเข้าเวรตั้งแต่ 6 โมงเย็น เป็นผัดแรกนะครับนะ6 โมงเย็น ไปออก 3 ทุ่มนะครับนะเพราะว่าเป็นผัดหัวค่ำนะครับก็ไปออก 3 ทุ่มเลยนะครับ ผัดต่อมาจาก 3 ทุ่มนะครับก็มาเปลี่ยนนะครับผมอยู่ป้อมทางทิศเหนือนะครับ ป้อมทางทิศเหนือ นะครับทหารพรานรุ่นพี่ผมก็มาเปลี่ยนนะครับนะแล้วก็เราได้ส่งมอบเวรกันว่าไม่มีอะไรผิดปกติในหน้าแนวนะครับ ยังปกติอยู่นะครับก็จะส่งถ้ามีอะไรผิดปกติเราก็จะบอกกันนะครับ จะบอกเวรคนต่อไปว่าพบแสงไฟตรงนั้น มีเสียงอันนั้นอันนี้อะไรต่างๆนะครับถ้ามีสิ่งผิดปกตินะผิดปกติแต่ก็ปกติเราก็บอกว่าปกตินะครับ พอผมเดินออกมา จากป้อมเวรจะเข้าไป นอนที่เบิร์มนะครับ ก็มาผ่านเอาอีกเบิร์มนึงนะครับ <laughs> ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็มีผู้บังคับหมู่ผมนะครับ นะกับเพื่อนทหารของผมนี่แหละ นะก็สูบกัญชากันอยู่ นะครับอ่ะก็ไม่ว่ากันนะก็มีบ้างนะครับ แก้เหงานะครับลูกผู้ชายแต่ไม่ได้กันติดกันงอมแงมหรือว่าไม่ได้ค้าไม่ได้ขายนะครับก็แค่เสพนะครับแต่ทีนี้ผู้บังคับหมู่ผมก็เลยว่าเฮ้ย ไอ้นี่มาปิดปากก่อนนะครับมึงมาเห็นแล้วว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวถ้างั้นก็ปิดปากก็ปิดคือป้องกันไม่ให้พูดต่อไปอะไรต่างๆนะคือสูบด้วยกันเลยว่างั้น ผมก็เอาตามบอกตามคำร้องขอเลยนะได้ครับหมู ผมก็สูบเข้าไป9ครั้งนะครับไอ้ที่เขาทำเป็นบ้องนะแต่ด้วยความไม่เคยครับ ชำรักนะครับแต่พอชำรักเลยก็โอ้โห9ครั้ง9ทีเนี่ยเมาไม่น้อยเลยเราต้อง เดินแทบหลงทิศเลยนะครับแล้วก็เข้าไปนอน ที่เบิร์มนะครับ นอนนะครับ ช่วงนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำเตียงนอนมัดเปลในเบิร์มแขวนจากท่อนไม้นะครับที่พาดไว้บนหลังคา นะยังไม่หลับนะครับ เสียงระเบิดดังขึ้นนะครับทางทิศเหนือที่ป้อมเวรที่ผมเข้าเนี่ย ต้ม นะครับ ผมก็พลิกตัวลงจากเปลแล้วก็คว้าปืนที่พิงไว้ ตรงฝานะครับแล้วก็คลานออกมา สู่ ร่อง คูเลตหน้าแนวหน้าเบิร์มนะครับจะเป็นร่องคูเลตร่องบังเกอร์นะครับ เข้ามากระโดดลงปั๊บนะครับ จากนั้นก็มีเสียงปืน ดังขึ้นอีกเป็นซ้อนๆนะครับ เป็นชุดปั๊บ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 ทีละประมาณ 4-5 นัด 4-5 นัดนะครับปะทะกันอยู่ ทางมุมนั้นนะครับแล้วก็มีเสียงระเบิดเคโม คลึ้ม ดังอีกหน้าแนวนะครับที่ถัดเบิร์มผมออกที่ถัดป้อมเวร ทางทิศเหนือที่ผมออกมานะครับดังเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผบ.ร้อยก็เรียกผู้บังคับหมู่ซึ่ง อยู่ใกล้ๆผมนะครับ เข้าไปพบ รีบเข้ามา แล้วผมก็ไปกับผู้บังคับหมู่ด้วยผู้บังคับหมู่นะครับวิ่งจักจักจักเข้าไปนะที่ผบ.ร้อยบริเวณห้องยุทธการ นะครับผบ.ร้อยก็ได้สั่งการ ให้กับผู้บังคับหมู่นะครับ สั่งการไปให้เตรียมกำลังแล้วก็วางกำลังตรงนั้นตรงนี้นะครับตอนนี้มันดูเหมือนมันจะเรดฐานเราแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ เห็นผู้กองนะครับแกใส่เสื้อคอกลม นะครับตัวเดียวสีขาวนะครับคอกลมสีขาว ผมก็เลย บอกผู้กองว่า ผู้กองครับ ผู้กองเปลี่ยนเสื้อเถอะ หรือไม่ถอดเลยครับเสื้อผู้กองขาวจริงๆครับขนาดมองมืดๆยังมองเห็นเลย แกก็บอกผมว่า เอ็งไม่ต้องกลัว ในเมื่อกลัวแล้วไม่ต้องมา มาแล้วไม่ต้องกลัว ก็ดูเหมือนลักษณะพูดให้เอ็งไปประจำแนวทิศตะวันออกนี่คือคำสั่งไป รับทราบครับแล้วก็วิ่งกลับไปนะครับ ผลสุดท้ายอยู่สักพักหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามีคนเจ็บนะครับถูกยิงไปล่วงหน้าแล้วที่ป้อมเวรที่ ผมออกมาทหารรุ่นพี่ผมไปเปลี่ยนนะครับถูกยิงแล้วบาดเจ็บนะครับ คลานเข้าไปนอนในเบิร์ม ดังนั้นผู้กองก็รับทราบจาก เวรใกล้เคียงนะครับบอกมีคนบาดเจ็บอยู่ข้างใน กับผู้กองก็ไปเลยนะครับไปกับทหารอีก2นาย ก็ ไปที่เบิร์มไปช่วยลูกน้องนะครับไปดูลูกน้องนั่นแหละ นะครับแล้วก็ตามที่คำบอกเล่าของเพื่อนผมที่ไปเข้าไปพร้อมผู้กอง นะครับบอกว่าทหารคนที่บาดเจ็บนะครับไส้แตกเลยนะครับ ถูกยิงถากท้องนะครับแต่ปรากฏว่า ทหารคนนั้นรุ่นพี่ผมนะเขาเป็นหมอสนามนะครับผ่านการอบรมมานะฮะจาก หมอนะครับสามารถทำแผลหรือว่า ปฏิบัติการพยาบาลเบื้องต้นได้ดีนะครับเขามีกระเป๋ายา ประจำตัวอยู่ที่ห้องของเขานะครับ ดังนั้นเขาก็ใช้ระบบสัมผัสนะครับคลำไปที่กระเป๋าเขาเนี่ย เป็นยามอร์ฟีนนะครับมาฉีดตัวเองนะครับ เขาก็เลยรอดตายนะครับเพราะยามอร์ฟีนเป็นยาที่ห้ามเลือดแล้วก็แก้ปวดอย่างรุนแรงนะครับ เขาก็อยู่รอดนะครับ ดังนั้นผู้กองผม อีกสัก ที่เขาตอนช่วงเขาไปอยู่กับคนเจ็บไปพยาบาลคนเจ็บไปพยาบาลลูกน้องเนี่ย นะครับแกก็หันออกมานะฮะแล้วก็มาเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มอีกคนนึงคิดว่าเป็นลูกน้องนะครับแกก็บอกเฮ้ยมึงจะยืนโดโดเดเดแบบนั้นสิวะไอ้ฮาอะไรต่างๆนะครับ หมอบบ้างสิวะ ผลสุดท้ายไอ้คนนั้นก็หมอบลงปั๊บนะหมอบลงก็สาดกระสุนเข้าหาผู้กองเลย ก็โดนไปผู้กองทาง สะโพก หลัง โดนข้างหลังนะครับ ผลสุดท้ายผู้กองก็ยิงสวนนะครับด้วย M79 นะครับซึ่งในมือของผู้กองเนี่ยถือ M79 เข้าไปด้วยนะครับ ก็ M79 นั่นเลยนะครับวิ่งเลยออกเข้าไปในกลางป่าแล้วก็ไประเบิดในกลางป่าอีก คม นะครับไม่โดนนะฮะไม่โดนเป้าหมาย นะครับ ผลสุดท้ายผู้กองก็วิ่งออกจากเบิร์มมานะครับแล้วก็มาล้มลง แล้วก็ตะโกนบอกว่า ไอ้เสือ นะครับ ผมก็คิดเรียกชื่อผมครับอยู่ห่างนะ ลุยเลยลุยเลยนะครับเอ๊ะลุยเลยอะไรนะครับ ผลสุดท้ายมีทหารอีกคนนึงที่อยู่คู่กับผู้กองนะ วิ่งไปปั๊บปั๊บปั๊บกระโดดลงร่องคูเลตนะครับ แล้วก็บอกว่าผู้กองโดนยิงแล้วพี่ผู้กองโดนยิงแล้วอ้าว ผลสุดท้ายผู้กองเงียบไปเลยนะครับผู้กองก็เสียชีวิตนะครับ ในที่ตรงนั้นเลยนะครับนอนอยู่ตรงนั้นด้วยเสื้อสีขาว นะครับแล้วก็กำลังที่อยู่รอบๆนะครับ ก็ ยังวางกำลังอยู่นะครับเสียงปืนในด้านอื่นยังไม่มี แต่ด้านนั้นนะครับมีทหาร สองนายนะครับวิ่งเข้าไปจะช่วยผู้กองเนี่ยก็อยู่ระยะใกล้เคียงเนี่ยก็ถูกยิง เสียอีกสองนายนะครับ ก็เป็น3แล้วนะครับกับผู้กองนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวดแกก็ สั่งการเลยว่าอย่าทุกคนอย่าขยับอย่าเคลื่อนที่ตอนนี้คนร้ายเข้าประกบฐานเราได้แล้ว นะครับให้สังเกตดูคนใกล้ๆหากไม่ใช่พวกเราให้จับไว้ หรือใครหนีออกนอกฐาน ให้ยิงทันที ทุกคนอย่าเคลื่อนที่ อย่าออก นอกฐาน จนกว่าจะสว่าง เพราะว่าคนร้ายผู้ก่อการร้าย เข้าเหตุฐานเราได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคำสั่งนะครับห้าม ออกนอกฐานห้ามย้ายที่ให้อยู่ที่เดิมนะครับจนกว่าจะสว่าง นะครับ นี่คือการปฏิบัตินะครับถ้าหากว่า คนนู้นก็ไปนู้นคนนี้ก็ คานไปนู่นไปนี่นะครับพยายามหาเป้าหมายแล้วมันก็อาจจะสับสนได้ดังนั้นทุกคนอยู่กับที่นะครับ ไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหนจนกว่าจะสว่าง ผลสุดท้ายนะครับก็ถึงเวลา จะ6 โมงเช้านะครับตั้งแต่5 ทุ่มนะครับก็ลืมบอกเวลาตั้งแต่5 ทุ่มนะครับเหตุเกิดนะครับ นะฮะที่ จุดคือเริ่มปะทะกันเลยนะครับ ก็ ผลสุดท้ายนะครับจะ6 โมงเช้า ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เข้ามาเลดฐานนะครับ ก็จะต้องหนีนะครับเพราะว่าสว่างผลสุดท้ายก้าวออกจากเบิร์มบริเวณที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ มีทหารรุ่นน้องผมบอกว่าอย่าไปใครใครอย่าไป เขาก็จะยกปืนเข้ามา ยิงนะครับแต่ โดนสวนนะครับ ผลสุดท้าย ฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามาก่อเหตุนะครับก็ถูกเด็ด จบชีวิตไป ในช่วงเช้านะครับของวันนั้นเลยนะครับ จากเราได้เขา1 ศพนะครับฝ่ายตรงข้ามแต่ปรากฏว่าเราก็ เสียไป3นะครับนะมีผบ.ร้อยแล้วก็ ทหารอีก2นายนะครับเสียชีวิต แล้วก็บาดเจ็บอีก1นะครับที่เป็นไส้แตกนะครับ นะก็คนนั้นก็คนที่ไส้แตกก็อยู่รอดนะครับ เพราะว่าเขามีมอร์ฟีนฉีดตัวเองนะครับแล้วก็ เข้าไปทำแผลให้นะครับแล้วก็นำส่ง โรงพยาบาลนะครับใช้รถของ ชาวบ้านที่นั่นนะครับเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ขอฮอได้ในช่วงนั้นนะครับเพราะว่ายังมืดอยู่นะครับ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเอากำลังคุ้มกันออกมานะครับ ส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ทำการพลิกศพ นะแล้วก็รถทางพตท.33ขึ้นไปนะครับ สอบสวนแล้วก็รับศพกลับนะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผม เจอแล้วก็ประสบการณ์ ของตัวเองที่ฐานปฏิบัติการ บ้านห้วยละหงอำเภอหล่มสักนะครับ ก็เป็นบทเรียนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการรบแบบ กองโจรรบนอกแบบในยุคนั้นนะครับ หน่วยเหนือก็ส่งผบ.ร้อยคนใหม่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็จากนั้นนะครับผมยังมีภารกิจนะครับที่ ได้รับมอบหมายจากผบ.ร้อยคนใหม่นะครับ ให้ผมทำหน้าที่นายสิบ นำกำลังไป1ชุดปฏิบัติการนะครับ ไปที่ภูทับเบิกนะครับ รับมวลชน คุ้มกันรถแท็กเตอร์นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ จะ เล่าเรื่องนะครับเข้ามารับมวลชนที่ภูทับเบิกแล้วก็ คุ้มกันรถแท็กเตอร์สร้างทางขึ้นไปที่ภูทับเบิกนะครับให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังในช่วงต่อไปทริปนี้ก็ ขอไว้เพียงนี้ก่อนพบกันทริปหน้าสวัสดีครับ